สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Frostland Survival นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นของเกมนี้กันครับ ทีนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อยู่ในธีมยุคหิมะนั่นเองคุณผู้ชมครับผมตัวแผนที่มันเปิดได้ไหมเปิดได้เป็นแค่ minimap แบบนี้นะครับผมช่วงแรกก็ มาเจอเหล่าเหมือนคล้ายๆ skeleton นะครับ นี่ ก็คล้ายๆยุคใน Game of Thrones นะมั้งยุค White Walker ว่ากันไปนะ นี่ก็มีพวก skeleton หรืออะไรแบบนี้ออกมานะคืออันนี้จะเป็นsurvival ที่เป็นธีมค่อนข้างแฟนซีหน่อยนะครับ เนี่ย ดูครับ ตัวละครแล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวลคือมาตัวละครเรามาตั้งแต่แรกอย่างโหดเลยนะ ดูดิอย่างโหดเลย โอเค นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ทำการกำจัดศัตรูนะครับผมตัวละครเราเหมือนเป็นอมตะไงไม่รู้ <laughs> มาแล้วก็โหดเลยนะครับวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่อันนี้ก็มาฟันสะพานแต่เกมมันคุ้นมากเลยเหมือนผมเคยเล่นเกมนี้ของค่ายหนึ่งนะบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับนะก็คือทำการต่อสู้กับเราพวกเนี้ย แล้วทำการตัดสะพานเอ้าทหารเราก็ตกลงไปด้วย โอ้ไม่นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถทำการ tap screen ได้เนี่ยตัวด้านหลัง screenshot แบบเนี้ยผมคุ้นหูคุ้นตามากหรือว่ามันเป็นแค่เขาเรียกอะไรนะ ตัวละครที่มันคล้ายกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเกมที่มันเป็น Open World Survival แบบนี้นะครับมันเป็นมุมมองด้านบนใครที่ไม่ค่อยติดเกมที่มันเหมือน Last Day ครับก็เล่นได้นะครับเพราะว่ามันก็ออกมาเรื่อยๆนะไอ้มุมมองด้านบนนะครับ โอเค เก็บทรัพยากรทั้งหมดก่อนทีนี้ทำอาหารนะครับก็จะเป็นการสอนแบบรวดเร็วใช่ไหมเอาเบอร์รี่
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ของค่าความหิวแล้วก็ อุณหภูมิน่าจะใช่นะครับอุณหภูมิร่างกายอะนะ กินเลย บวกอย่างละ10แล้วก็ด้านนอกนะครับเป็นเหล่าซอมบี้ว่ะ มากันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ทำการเก็บก่อน เก็บของก่อนนะเดี๋ยวได้สู้กันนะครับเดี๋ยวรอพี่ครับของก่อนน้อง เดี๋ยวรอพี่ครับของก่อน มาตัวนี้กัน โอเค เอาของไปเก็บก่อน ทำอะไรอะเราอะ ทำการบิว กำแพงนะครับเขาบอกว่าให้เราทำการอัปเกรดกำแพงขึ้นมา อัปเกรดกำแพงขึ้นมาแล้วมันจะกันได้เหรอทำไมพี่ไม่ไปตีมันนะ นึกว่าจะให้คราฟอาวุธ โอเค ทำการซ่อมเตียง แล้วก็บิวนั่นแหละ confirm แล้วเราก็นอนเพื่อหนีซอมบี้เหรอ <laughs> เฮ้ยมันใช่เหรอนายเราต้องไปสู้สิ เราต้องไปสู้สิ เดี๋ยว ตัดไม่ได้เนาะ คือจะให้เราแบบนี้เหรอ เก็บกันเก็บกันเก็บกัน เข้าไปในถ้ำเลย คือในเกมนี้มันก็จะมีพวกบรรยากาศในถ้ำที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับบางเกมมันก็จะเป็นแมปด้านนอกนะครับนี่วิ่งเข้ามาในถ้ำได้เลยนะ เปิดหาของกัน โหทรัพยากรเพียบเลย เหมือนคิดมาแล้วอะว่าต้องเอา เปิดแล้วอย่าลืมเก็บด้วยนะครับ เฮ้ยไข่มังกรว่ะ ใช่ไหมใช่ละมั้ง ผมก็เดาๆเอานะครับอันนี้ก็เป็นทางออก ไอตัวโหลดฉากตอนทางเข้าทางออกโคตรเร็วอะ รีบเข้าบ้านเร็ว โอเค เอาไข่หรือเปล่าเอาไข่มังกรมาฟัก แล้วก็เอาของทรัพยากรนะครับไม่รู้ไข่อะไรไข่มังกรละมั้ง มีเวลาประมาณ50กว่าวินะครับตรงนี้เนาะ นะเดี๋ยวเปิดไอตัวกล่องจดหมายก่อนเขาให้อะไรเรามาบ้าง ให้ ของนะครับที่เป็นถุงมือ ต่อมานะครับครับอาวุธเนาะตัวนี้ก็เป็นกระบองธรรมดานะครับ ติดตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำการไปสู้กันนะครับภารกิจก็คือออกไปนอกแมป แต่เดี๋ยวรอผมว่ารอตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะก็คืออีกประมาณ30วินาทีนะครับตัว Dragon Egg นะครับก็คือไข่มังกรมันจะทำการฟักแล้วนะครับ นี่สู้กับไอตัวนี้ก่อน ซอมบี้แถวๆนี้ก่อนเพื่อทำการ ฟาร์มเลเวล โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเรารอเวลาอีกแค่10กว่าวินะครับ อันนี้ใครอ่ะ พี่เป็นใครอ่ะ ผมต้องช่วยพี่ออกมาไหม5วินะครับ นี่1นะครับโอเค รับนะครับนี่มังกรมาเลยเหรอ โหเป็นมังกรน้อยกดใช้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดกระเป๋าดิกระเป๋าอยู่ไหนเลย อ่ะยังไม่ได้นะ เราก็ไปทำภารกิจต่อนะครับ เดี๋ยวเขาก็ แนะนำนะครับ ด้านนอกนะครับ ในเกมนี้ก็เหมือนกับทุกๆเกมนะครับ ก็คือเวลาเราออกมาด้านนอก มันก็จะเป็น map ย่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นมุมมองนะ ด้านบนหมดเลย เกมนี้นะครับ มันมีสามารถทำการเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ ตัว setting นะครับ ตัวนี้เราสามารถทำการปิดนู่นนี่นั่นได้นะครับ เปิดกราฟิกเพิ่มเติมขึ้นไปได้ เนาะแล้วก็ภาษาแน่นอนตัวเกมไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เกมที่มันดีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ค่อยมีภาษาไทยนะ เราต้องมาตรงนี้ อันนี้ก็จะมีโหมดความยากนะครับ เดี๋ยวดูดีว่า ไปเมืองอื่นได้หรือเปล่า บางเกมอ่ะมันเล่น co-op กับเพื่อนได้แต่เกมนี้ไม่น่าจะได้นะครับ ยังไม่เห็นไอตัวการ co-op เลยนะครับ ทำการวิ่งมาก่อน นะวิ่งมาก่อน วิ่งมาแบบรวดเร็วนะครับ พอเราวิ่งมาแล้วเราจะเสีย stamina นิดหน่อยนะครับ แล้วก็โหลดฉาก แต่เกมเนี้ยโหลด loading พวก screenshot เวลาข้าม cutscene ค่อนข้างเร็วนะ ต้องบอกงี้เร็วมาก อย่าบอกมาเก็บนิดหน่อยแล้วให้เราไปนะ มันจะมีของที่เขาให้เราเก็บอยู่นะครับ ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ เก็บไปกัน อันนี้ครบแล้วนะครับ ทำการ Battle Undead นะครับโอ้อันตัวไหน ตัวนี้หรือเปล่า หรือตัวล่าง อันนี้ก็เป็นหนึ่งกระบวนท่าครับ อันนี้ไป โดดไป เราโอ้โห นายก็ตีเราแรงเหมือนกันนะนี่โอเคทำการอัปเกรดนะครับ ทีนี้ทำการ craft ตัวนี้เพิ่มเติมได้นะ แต่เรายังไม่ต้อง craft นะครับ เขาบอกให้เรากลับแคมป์ เราสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยมั้ง ออกจาก map นะครับ ก็คือกดปุ๊บทำการออกจาก map ปั๊บๆเลยนะครับ แบบรวดเร็วเนาะ แล้วก็ทำการกลับไปที่แคมป์ทำการวิ่งนะครับ กลับไปที่แคมป์เราเหมือนเดิมเนาะ จริงๆในแคมป์เราก็มีทรัพยากรประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเหล่าซอมบี้ที่เป็น White Walker อะไรประมาณนี้อยู่ด้วยนะ โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็น ไอเทมเกี่ยวกับมังกรนะครับทำการ craft เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาวางซะนะครับ กดติ๊กถูก นี่ สถานที่เลี้ยงมังกร เดี๋ยว เราต้องใช้ตัวนี้ นี่ครับ เอามาใส่ในนี้ คือเดี๋ยวเราต้องเลี้ยงมังกรก่อนใช่ไหม ตอนแรกมันยังเลี้ยงไม่ได้นะ แรนดอม ตั้งชื่อไว้ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ มังกรมาแล้วนะครับ นอน ในภาพนี้แบบดูแบบเวอร์วังอลังการอะนะ <laughs> ให้อาหารนะครับ กินอะไรอ่ะ นี่เหรอ กินไหม หรือกินนี่ <laughs> สามารถให้อาหารได้นะครับ แล้วก็มีการอัพดาวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ออกมาทำการสู้ได้อะไรแบบนี้นะครับนะ ถือว่าน่าสนใจนะ แล้วก็อัพดาวนะครับ เรามีตัวนี้ ใช่ไหม แล้วก็ทำการ ใส่ไปใส่ไปแล้วก็ทำการอัพดาว เฮ้ยเขาให้เราอัพดาวด้วย ก็คือเดี๋ยวเอามังกรไปสู้ได้นะครับ คิดว่าน่าจะสู้ได้นะ เดี๋ยวลองเอามาสู้กับเหล่าซอมบี้ตรงนี้ดิ ในบ้านเราก็มีซอมบี้เต็มไปหมดเลย เอาตัวนี้ เอามังกรแล้วไม่เห็นสู้เลย หรือว่าเป็นแค่การเพิ่ม stack เฉยๆ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ